กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนายเอ22ล้อพาเพลินนะเดี๋ยววันนี้ผมมางานใหม่ผมรับงานเข้ามานะครับ ซึ่งหน้างานมันค่อนข้างที่จะยากก็ว่ายากนะท่านผู้ชม ถ้าถามว่ามันง่ายมันก็ดูเหมือนจะง่ายนะ ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะมันเป็นเขาทำบ้านแล้วเขาจะปู สนามหินคลุกโดยหิน38นะ เนี่ย มาดูหน้างานดีกว่านะครับคือเลี้ยวนี่ไปบ้านป้าผมเลยป้าแท้ๆเลยนะ เข้าไปไม่ไกลนะฮะ และเส้นนี้ผมก็เพิ่งจะเคยย้ำนะท่านผู้ชมว่าสายนี้ผมเพิ่งเคยเอารถพ่วงเข้ามาครั้งแรกเลยเนี่ยครั้งแรกเลย หน้างานค่อนข้างที่จะลงแคบนะครับเดี๋ยวเราไปดูวางแผนพ่อเดี๋ยวพ่อมาด้วยวันนี้ ที่จริงพ่อก็จะไปวิ่งแผนแต่แกน่าจะซ่อมท่อไอเสียแล้วรถไม่เสร็จก็เลยอ่ะมาหาผมที่หน้างานมาช่วยดูกันหน่อย มีคนช่วยดูก็ดีหน่อยนะครับมันจะเหมือนคลิปที่ผมไปลงวันนั้นที่ลงใน TikTok อันนั้นนี่ไม่มีคนดูให้เลยนะแล้วรถมันเยอะนะครับสายนี้ก็ท่าทางรถเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาเรื่องอยู่ เพราะเราต้องได้ขวางถนนนะเดี๋ยวจะลงหน้างานเนี่ย ถ้าถอยเข้านะ แต่ผมเล็งดูแล้วถอยเข้าน่าจะลำบาก แทงซ้ายนะถอยแทงซ้ายเข้าน่าจะลำบาก ถ้าวนได้เดี๋ยวอาจจะลองดูเข้าไปวนไหมนะครับ ดูหมอกควันดิ เอาเรื่อง ไปเดี๋ยวว่าไปหน้างานเลยนะครับ เอาละเรามาถึงแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะลงยังไงเอายังไงดี เราจะเข้ายังไงนะครับ ไปเดี๋ยวผมขอไปสำรวจพื้นที่ก่อนนะ <coughs> เดี๋ยวไปสำรวจพื้นที่ก่อนเอากล้องชาร์จไปด้วย ได้ข้อสรุปนะฮะ ถอยแทงซ้ายเข้านี่นะครับถอยเข้ามาข้างในมันวนรถไม่ได้ ต้องถอยเข้าประตูรั้วนี้นะฮะ วันนั้นเราแทงขวานะ ที่หน้างานที่ผมถอยนะ วันนี้แทงซ้ายว่ะ มีเสาไฟฟ้าด้วยนะฮะ ได้ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวลองดูก่อน แต่โคตรยากเลยยากมากๆเพราะว่า มันแคบท่านผู้ชม บอกเลยโยกเป็น10อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวขยับใหม่ ต้องเรียบตั้งแต่นี่ไปเลย ต้องเรียบซ้ายตั้งแต่นี่ไปเลยนะครับ แล้วค่อยไปพับเห็นไหมมีรถมาอีกแล้ว พ่อเจอเอกอะ มันต้องเข้าตั้งแต่ตอนนี้แล้วพ่อบ่เชื่อเอตั้งเสาไฟฟ้าตรงไหน เนี่ยมันต้องเลื่อมซ้ายตั้งแต่นี้ไปแล้ว เนี่ยพ่อต้องเข้าตั้งแต่ตอนนี้แล้วพ่อกับผมจะมีอะไรที่ขัดกันตลอดนะ เนี่ยมันต้องเข้าแต่นี้แล้วเพื่อมันจะพับเพราะมันจะติดขวาเกินท่านแบบงั้นนะพ่อเฮ้ย เนี่ยเห็นก็ ไปได้มาติดขวาแล้วไปหันหรือยัง แล้วก็ไล่ตาม แล้วก็ไล่ตามเลย ต้องไล่ตามละ ต้องไล่ตามละ บอกแล้วพ่อไม่ค่อยฟังนะฮะ พ่อมันชอบเถียงกับคนขับ ผมเป็นคนขับแล้วพ่อชอบเถียงนะฮะ เนี่ยเห็นไหมถ้าผมติดขวาเกินมันจะ รั้วติดขวานะฮะ ก็เอาเข้าทางในไง หน้าบ้านนะ เออ เอาเถียงกูอีกพ่อ ฮะ เถียงเราอีก พ่อมันจอมเถียงนะพ่อนะบอกว่าผมกะว่าได้ถูกแล้วรถอ่ะ
แม่ตัวไปเลย
ตัวประธาน
หมดเลยขว้างตัวหมดเลย
ไงติดไหม
ยับหน้าใหม่หน่อยก็ได้อะมาพับเข้าไป
เป็นไงล่ะ บอกแล้วไม่ฟัง บอกแล้วไม่ฟัง ไม่เชื่อเอ เอาปุ้นไปหน้าบ้านปุ้นเห็นไหมมันต้องเงี้ยซิกแซก พ่อ
พ่อแม่ลูกลงเอาแม่ลง
มันถอยยาก เอเข้าเอาลูกไปหน้าเพี่ดีละ <laughs> ลุงเสื้อเหลืองเขาบอกว่าสุดยอดเลยว่ะ <laughs> ถอยเขายากจริงนะผู้ชมมันยากเนี่ย มันยากจริงๆนะ แล้วเราต้องถอยนะข้างในมันแคบด้วยไงมันเป็นบ้านเขาด้วยถ้าถอยเข้าช่องไงเห็นป่ะ ซ้ายขวานี่โคตรแคบอะ ถอยทางซ้ายมันจะยากกว่าทางขวาคือเรามองไม่เห็นลายเรามองไม่เห็นลายตัวเองนะครับ คือเรามองไม่เห็นด้านซ้ายมันเป็นมุมอับไปเลยเราไม่รู้ลายเลยว่าเราจะถอยไปแนวไหนแบบไหนยังไงนะฮะ มีกล้องให้ดู2มุมนะมุมนี้กับมุมโน้นนะเดี๋ยวให้ดูเลย เอาเหงื่อชุ่มอีกแล้วแล้วพ่อเถียงผมบอกถ้าชิดซ้ายแต่แรกนะไม่ต้องโยกแล้วท่านผู้ชมแทบไม่ต้องโยกเลย ถ้าชิดซ้ายแต่ที่คือเราชิดซ้ายมาเรียบมาใช่ไหมมันจะเฉียงเข้าพอดีเลย พ่อบอกเฮ้ยชิดซ้ายเกินไปขวาขวาขวาเป็นไงแล้วได้โยกเลยไหมพ่อ เรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> แต่ก็ได้อยู่ เนี่ยเห็นไหมเห็นช่องมันแคบไหมเห็นปะ ดูไอ้น้องชายทำหน้า ไปเดี๋ยวไปดูไปถามเขาก่อนว่าให้ลงตรงไหนไอยอน ไอยอน ไอ้เฮ้ยยอนไหนพ่อง
เอาไว้บ่
ฮะ
ยกเอาไว้บ่
เดี๋ยวผมย่อขึ้นเลยกัน
เนาะ
ไอ้เฮ้ยยอนไหนลูกปูนมาเลยก่อน
ลูกว่า
จะห่อยอไอ้ยอติดขวาพี่หน่อยก่อน คือไอ้เอาไอ้คือผมย่อลูกไหนเอา ไอ้คือผมย่อลูกไหน
ยกใจดีอ่ะ
ฮะ
โอ้ย
ไม่ใช่ตัวมีรถแมคโครมาก่อน
มีนกเกด
เอารถเกียรมีเนาะอันเดี๋ยวผมแปลไปกองน้อยๆขึ้นเนาะแต่นี้ไอ้ปู่ไม่หมดยะ อันเดี๋ยวผมจะเอามาให้หน่อยเนาะให้กองให้ก่อนเดี๋ยวไล่ออกมา
เดี๋ยวดำเองแข็งก่อนที่ดำมันดำอ่ะ
เวลาลงอ่ะเจ้าปัญหาได้กัน
บอกแล้วเอ้ยไป
เดี๋ยวยางชุดนี้มันอ่อนคราวแล้วที่อันเป็นหัวสอนเนี่ยชุดนี้เป็นหัวสอนอ่ะ
ยางมันอย่าหัวด้วยว่ะ ไอ้กับเติมลมอีกอ่ะ
เดี๋ยวไปซ้ายหน่อยนะ เดี๋ยวเอาไปซ้ายหน่อย เพราะว่ามัน เราต้องเริ่มหยอกจากตรงนู้นไปเลย เอาเรื่องไหมกีด มันแคบท่านผู้ชม มันแคบมากๆตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นช่องประตูปะ เนี่ย เอาเรื่อง หินคกสวยด้วยนะที่เนี่ย ต้องได้ดำหยอดไปกองไปกองให้เขานะครับ ไม่งั้นมัน เขาเรียกว่าอะไร เขาจะเกตยากถ้าดำเป็นกองใหญ่รถเกตเขาน่าจะคันเล็กนะ รถเกตเขาน่าจะคันเล็ก ตอนนี้รอดำลงนะ พ่อกับผมไม่ค่อยลงรอยกันเวลาถอยรถตลอดนะ ท่านผู้ชมสังเกตนะจะเห็นเถียง เวลาไปงานไหนก็จะเถียงกันตลอดนะพ่อผมบอกอย่างคือ พ่อผมก็เป็นอาจารย์ผมแหละแต่ว่าด้วยความที่พ่ออยู่ข้างล่างไง กับคนที่อยู่บนหลังพวงมาลัยอ่ะ หลังพวงมาลัยมันจะมองอีกอย่างเลยนะมันจะมองอีกมุมเลยนะเอ้ยเรากะอย่างนี้แต่คนที่อยู่ข้างล่างเขาแบบเฮ้ยมันต้องไปอย่างนี้ มันจะกลายเป็นหนังคนละม้วนเลยท่านผู้ชมคือเขาเห็นอยู่ข้างล่างใช่ป่ะแต่มันเราอยู่ข้างบนอ่ะ มันคนละโลกเลยนะมันคนละเรื่องเลยนะหนังคนละม้วนเลยนะ ปลดนอกปลดนอก ครับ ได้
ก็คือคนในนะ
ปลดไหนแล้วเอาลงไหนอ่ะ ปลดไหนแล้ว
เอาลงเพิ่งมากะ ไปป่ายเกิน เอไปพ่วงแล้วเอตั้งเสาไฟฟ้าเขาบอกว่าเด้อ เอาลูกเข้าเลยเอาลูกเข้าเลย เอาลูกเข้าเลย ไปเข้าไปเลย ไปตรงไปเอาลูกตรงไป แต่งลูกมันตรงไป ไปเลย ไปเลยแต่ว่าหัวใจแม่อย่างเดียว ลูกมันเข้าได้ละ ลูกมันเข้าได้ละตรงไป ไปลูกมันตรงไปก่อนเหยียบสามเหลี่ยมซื่อลูกตรงไปสามเหลี่ยมลูกต้องซื่อ ไป ไอ้สามเหลี่ยมมันจะโค้งเข้าไปในนะ
เอาเข้าทำไมไง หน้าบ้านอ่ะ
เฮ้ยไปละเพชรนะ ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย ไปแซงไปก่อนแซงแหม แซงแหมเอา แม่ตัวไปเลย ตัวหมดเลยก่อนตัวหมดเลย ขยับแน่ใหม่หน่อยก็ได้อะมาทับแล้วไป เอาพ่อ เออแล้วเองหวานแล้วเนาะ
เออเอาไปหน้าบ้านคุณอ่ะ
ลูกอยู่ให้เรื่อง นี่แต่ที่พ่อเพื่อแม่ลูกเอาแม่ลง
เออมันถอยยาก
แม่
เดี๋ยวพ่อลูกไปแล้วเนี่ยดีแล้ว
เลย
ยอน ยอน ไอ้เฮ้ยยอนไหนพ่อ
ซื้อเลี้ยงสูง เอากระซื้อมาเดียวเอาเนี่ย ช่วยอย่างนั้นเนี่ย เอ๊ะน้อยอ่ะ กลางนี่หรอ รถเกียร์ รถเกียร์ตามเลยอ่ะ รถเกียร์ตามเลยอ่ะ เดี๋ยว รถเกียร์นะเกิดตามไม่นะเขียวนะ อ่ะปอ ปล่อยลงเลย รถถ่ายตามเนาะ ครับ เดี๋ยวรอมันลงก่อน ยิน บางเรื่องเดียวได้อย่างเดียว ครับเลยเอาอยู่นี่มัน เอาใกล้หินนั้นมันจะหาย ลงมากินแบบนี้ มันเตะมันหนี ถ้าผมก็มันน่ะมันต้องหนี แอม เดี๋ยวใกล้เห็นคุกก็ได้นะ เอานั่นก็ได้ขึ้นคุกแอมนะ ใกล้คุกนี้ คุก โอ้ คุกนี้ก็แอมนะ ถ้าต้องการนั้นล้มแน่กับสมอไอ้เด้อ เอาไปเลย เบาเลย เบาเร็วเร็วเร็ว เร็วเอาลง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  หมดแล้วไก่เอ๊ะป่ะเฮ้ย ผู้เจ้าลงมาแล้ว เอาละหมดเลย หมดเลย เล่นช่องเขาตัวเก่าเข้าซุกก็แห่ได้อ่ะ
ปลดนอก ปลดหางนอกบ้านนั่นแหละไม่ไปปลดในเดี๋ยวจะไปขวางตัวเองไว้นะ ลำบาก ออกรั้วเนี่ยไม่พอหรอก ต้องขยับ2 รอบนะฮะ รอบเดียวไม่พอต้องขยับแบบนี้ รอบแรกอย่างนี้ ก็ทิ้งดิ่งถอยอีกรอบนึง แบบนี้นะฮะ ไป นี้ได้ละ พ้นไหมวะ พ้นสบายชิวๆปลดหางก่อน ติดรั้ว เดี๋ยวก่อนนะ ถอยกลับมันติดรั้วป่ะ ไม่ได้ออกไม่ได้ ถ้าได้ออกทางหนองตองไงก็บอ ได้กลับทางหนองทองหนองตอง เดี๋ยวถอยย้อนคืนกัน
มาได้
เอ้ถอยแล้วหางตั้งซื่อเลยพวกเล่ตีโก้งใหม่บ่
โอเควันนี้น้องชายเป็นคนออกหัวคิดไป เจ๋ง น้องชายออกหัวคิดไป <laughs> โคตรดี <laughs> น้องชายออกหัวคิดไป โคตรดีเลย ก็เดี๋ยวมันจะขวางตัวเก้าดำกะปอแล้วจะดำขวางตัวเก้าวะกะ มาปอออกไปนอกวะปอ <laughs> น้องชายออกหัวคิด เออดีดีดี ให้มันออกหัวคิดแบบนี้แหละดี <laughs> รถพ่วงข้างวะ โอเคเดี๋ยวปลดหางกันนะครับ ฮัลโหลไหนพี่ โอเคคลิปยืนเป็นแนวกันหาเปิ้ลมาลงไหนแล้วยืนเป็นแนวกัน
ตรงไหนอ่ะ
<laughs> พลายน จะคิดหาเปิ้ลปอล่ะ ป้ามน้อยก็ว่าเดิมเลย อ๋อเจะถึงไอ้โยนบักไว้ไปไหน เอาเลยเนาะ เนี่ยเกียร์ดำบักเข้า มันจริงหินมันงามขนาดนั้นเลยเนาะ ลำเดียวพอวะลูกพี่
ว่าไง
<laughs>
เจ้าบน ไอ้เบอร์โทรน่ะ
ครับ
นายเป็นเจ้าของโรงงานลูกชิ้นอ่ะ
อ๋ออันนี้อ๋อ เป็นเจ้าคนบ้านหอกอ่ะ อ๋อก็ว่าเอาหน่อยเนาะ
นี่ก็ได้หรอ
โอเคได้เลย ชาคิดมีสายไฟก็ สายไฟมีก็ หมดก็ เดี๋ยวผมไปเซ็นเอาบินไปเคลียร์กันนะ เดี๋ยวไปเกี่ยวหางก่อนดีกว่า ลืมไปว่าเดี๋ยวไปเกี่ยวหางแล้วเปิดไฟ ฉุกเฉินไว้นะครับ ไม่พ้น แค่ตัวมันก็เอาไม่พ้นนะ <laughs> ต้องได้โยก รถ ก็ กดดันอยู่แต่ไม่เท่าไหร่นะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันมีคนโบกช่วยก็ดีอย่างนะแต่พ่อมาช่วยนี่เหมือนกับแบบมันเป็นตัวเลือกที่แบบโอ้ยกูจะหัวจะปวด ตอนแรกถ้าผมจะชิดซ้ายใช่ไหมแต่พ่อบอกว่าเฮ้ยมึงติดซ้ายเกินเดี๋ยวโดนต่อคือถ้าชิดซ้ายอ่ะแล้วพอห่างมันพ้นไปครึ่งนึงเนี่ยเราจะหักขวาได้แบบง่ายเลยนะท่านผู้ชมมันจะง่ายเลยเพราะมันเฉียง ผมว่าพ่อความคิดเห็นไม่ตรงกันอีกแล้วนะผม กับพ่อ เดี๋ยวผมเอาบินเอาตั๋วการ์ดไปเซ็นนะครับ จบนะครับเดี๋ยวอีกเที่ยวคงจะมานี่แหละ เดี๋ยวมาทำคลิปถอยให้ดูอีกนะทำอีก <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ